ตัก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 ปิดอาบน้ำในหอตาตาตาไหลว่า แม่ทอเด็กใหญ่บัว
เออ เป็ดเมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ มาเป็ดมันเดินงั้นนะ มาใหม่ มาทำใหม่ ท่าอะไรเป็ดปาบปาบปาบเออ <laughs> ตู อ่ะออกกำลังกายเลย
ซ้ายขวา ซ้าย
เออ
ขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา
<laughs> ถูกเปล่า
ขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา
ไหนไหนซ้ายอยู่ไหนลูกซ้ายอยู่ไหน
ซ้าย
เออ เออ เออ
ซ้ายขวา
เออ
ซ้ายขวา
เออเก่งจังเลย
ขวา ซ้ายขวา
เปลี่ยน
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
เปลี่ยนท่ายัง left right เหรอ left right ใช่ไหม
Left
พูดสิ อะไรนะ ซ้ายขวาเมื่อกี้ left
left
พูดชัดๆสิครับ
Left
left อะไร
Right
อ่ะ พูด
Left right left right left right left right
พูด เย้ เก่งจังเลย ก่อนนอน เดี๋ยวก็ร้อนอีกเนี่ย ฮะ ร้อนไหม
ไม่ร้อน
ร้อนอ่ะ อาบน้ำแล้วมากระโดดโลดเต้นเนี่ย